สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็จะพาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเด้อพี่น้องเด้อ พามาเยี่ยมชมฟาร์ม งัว ของเกษตรกรเพิ่นเลี้ยงอยู่ทงไฮ่ทงนาเด้อพี่น้องเด้อเลี้ยงอยู่น้ำนาน้ำสวน ก็สิไป คุยกับเจ้าของงัวเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ โอ้สวัสดีครับ
ครับ
ชื่อว่าจังไดน้อ
ตุ้ย
ชื่อตุ๋ย อยู่บ้านใดน้อ
บ้านฟังแดง
บ้านฟังแดง ตำบล
ตำบลหนอง
อำเภอ
โคน
จังหวัด
สกลนคร
จะเว้าแห้งๆได้บ่
โอ้แห้งได้อยู่
มีงัวจักโตเดียวเลี้ยงงัวเดี๋ยวมีจักโต
มีสามตัว
สามโต เลี้ยงโดนและบ่งัวนี่
เลี้ยงดนล่ะ
โอ้เลี้ยงมาโดนละแต่เก่าก็ได้ยินข่าวว่าเลี้ยงงัวงาม บัดนี้มีงัวสามตัวบ่มันงามปานใดเนาะ ซื้อมาหลายปานใดงัวนี่
ซื้อมา55,000
55,000ทั้งสามนี่บ่
สามนี่130,000
ฮะ
ซื้อมานี่130,000
130,000สามตัวนี่ โอ้เป็นงัวเหล่เนาะ
งัวเล่
งัวเหล่
ท้องลูกก็
ฮะ
7-8 เดือนแล้วไม่ท้องฮะ
ลูกมีลูกอยู่พร้อมไม่ท้องก็มีพร้อม
ไม่ใหญ่นั่นล่ะ
ซื้อมาโดนแล้วบ่นี่
ซื้อมาจะโดนแล้วมาสม
ซื้อมาสมเอา
มา
เลี้ยงมาฮอด10 ปีแล้วไปเลี้ยงงัวนี่
เลี้ยงมา10 ปีขายไปหลายซอกแล้ว
โอ้เลี้ยงมาหั่นขายหันบ่แล้วไว้หลายเที่ย เลี้ยงไว้ทีละ3-4ตัว
ขายลูกมัน
แต่เก่าเฮาเลี้ยงงัวใหญ่เลี้ยงโตราคาหลายปานใดเลี้ยงแต่ก่อน
130,000
โตละ130,000 130,000
130,000ตัวหนึ่ง
โอ้บาดแล้วเฮามาเลี้ยงมันขายได้อยู่บ่งัว130,000
130,000ก็มินละกำไร
มีแม่นบ่
มีอยู่มิน
มีนแม่นบ่หาเลี้ยงราคางัวสูงๆนี่
มันมิน
มิน
มินมันบ่มีแขกหลายคืองัว
โอ้อันคนซื้อบ่หลายคืองัวลาดบ้านเฮางัวบามันรุ่นกลางๆนี่คนซื้อหลาย
ซื้อหลาย
คนมาส้มก็หลาย
ครับ
แต่ว่าหันเลี้ยงงัวใหญ่ๆนั่นจักสิไปขายไสติ
มันยากน้ำอาหารมันกินน้ำเฮา
โอ้มันกินน้ำเฮาบ่มันกินหยังเป็นอาหาร
กะกากน้ำตาลห้ำ
โอ้ห้ำ
หัวอาหาร
ต้องเป็นคนมีเงินบ่เลี้ยงงัวใหญ่นี่
เป็นคนมีเงินล่ะครับ
เออหันบ่มีเงินไปซื้อได้บ่ตัวละแสน
สมมุติเฮามือละ500สมมุติว่าเฮามือละ100
เออมือละร้อย
มันก็ต้องมือละ100คือกัน
มือละร้อยคือกัน โอ้ บ่อยากให้แนะนำให้เกษตรกรเลี้ยงเนาะตัวใหญ่เนาะคนบ่มีเงินเนาะ
ครับ ครับ
ให้เลี้ยงงัวบ้านเฮานี่แม่นบ่
บ้านเฮานี่มันบ่อยากเป็นโรคเป็นไข้ดอก
โอ้ทนต่อโรคต่อภัยพร้อม
อันนั้นเสร็จออกแดดบ่ได้ล่ะ
ถือแดดล่มเลยบ่หรือไง
โอ้ยเหงาล่ะคนฟู่เลยล่ะ
ถือแดดขนฟูโลด อันบักใหญ่ๆนั่นหูยาวนั่น
ฝนตกฉีดก็บ่ได้หรอก
โอ้อันรุ่นเฮานี่ง่ายว่าที่รุ่นนี่
ง่ายอยู่ทนอยู่
โอ้ทนฝนทนแล้งเนาะ
เฮาก็เอาอาบน้ำได้
โอ้ขายก็มีกำไรอยู่แม่นบ่
ขายได้อยู่ข้างนอกจะบ่อยากขาย
แต่ว่าหันว่าขายนั่นได้ขายโลด
ครับ
แต่ว่าอันใหญ่ๆเด้ว่าได้ขายโลดบ่หรือยากอยู่
นี่แต่ว่าคน อยากได้แต่บ่เอาจักเทื่อ
โอ้ผู้นั้นก็ว่าอยากได้ผู้นี้ก็อยากได้แต่ว่าบ่เห็นซื้อ
มักอยู่แต่บ่เอาจักเทื่อ ลองแต่เพ่งรอล่ะ
โอ้ รออย่างเดียว
ครับ
โอ้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่า อย่าไปเลี้ยงงัวใหญ่หลายพี่น้องหันเฮามันตลาดบ้านเฮามันมีตลาดงัวรุ่นกลางๆ เลี้ยงแบบง่ายขายคล่องเด้อพี่น้องเด้อ คือพ่อใหญ่ตุ้ยนี่
เพราะว่าเลี้ยงง่ายๆจะคักนี่กะเลี้ยงง่ายๆคักงัวไทยบ้านเฮานี่
งัวไทยนี่ไทยใหญ่เนาะ
งัวไทย
เลี้ยงง่ายมันบ่
งัวไทยไงบ่งัวพื้นบ้านเฮานี่นะ
งัวพื้นบ้าน
งัวลาดงัวหยังเฮานี่คำว่าผู้ใดมาขายนี่
งัวลาดเนาะ มันง่ายแม่นบ่
ได้อยู่ตัวละ500ว่า700ว่าพันนี่
บ่เอาไว้ไว้นี่ก็ได้แม่นบ่
เอาไว้ไว้ล่ะลงรถเอารถล่ะ
ลงรถมาเอาเลยแม่นบ่คันจะเอา700-800แม่นบ่
ครับ เอารถล่ะ
คันเลี้ยงอันเอาลูกก็โดนแน่
คำว่าเลี้ยงเอาลูกนี่ก็
ก็เลี้ยงง่ายบ่
เลี้ยงง่ายแหละครับเอายังให้กินมันก็กินนี่
โอ้มันบ่เลือกเนาะบ่ต้องใส่หัวอาหารบ่ต้องให้กากน้ำตาลแม่นบ่
ครับ ตอกใส่หญ้านี่ฮอดเถียงอิ่มเลยแหละเจ้าของฮอดเถียงนี่
ปล่อยเล่มไปหาเถียงนี่อิ่มเลยแม่นบ่
ครับ
เออมาเข้ามาห่มจักหน่อยมันร้อนแดดมันสิตายแดด
ล่ามไว้ตัวเดียวเท่านั้นล่ะ
บ่ลามไว้มายืนเลี้ยงในห่มผีมา โอ้ยมันตายแดดได้เนี่ยนี่
มันก็ได้ไปสาย
โอ้ แม่นี่เฮาอันซื้อมาอัน หลายปานใดอันก็แสนเถอะ
งัวนี่แม่นี่ข่อยซื้อมาตอนแม่สาวน้อยๆกับแม่ขาวนี่
โอ้ซื้อมาแต่น้อยเห็นบ่
ข่อยซื้อมาซื้อ35
35,000ซื้อมาใหม่ๆนั่น
ครับ ครับผมซื้อมาในงัวเขาเสียไปเสียดมันสะดอก
โอ้เขาสิไปขาแล้วเลยซื้อมาไว้แต่เขาซื้อมาที่แรกมันได้ลูกโต
ผม ยังครับ
โอ้เป็นงัวสาวอยู่
ครับ
เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าเป็นงัวสาว
งัวลูกแรกได้นี่ครับลูกสองในท้องมันนี่
ใส่ลูกมัน
นี่แหละอีขาวนี่ครับ
โอ้ตัวขาวเป็นงัวลูกแรกนี่ลูกมันพี่น้อง ซื้อมา30,000กว่า
ผมซื้อมา35
35
30,000กับ5,000
โอ้บ้านนี้บ้านคุณมื้อนี้มันเป็นหลายเลยราคา
ผมเมื่อนี้เขาให้ผม อีลูกสาวมันนี่
เออลูกสาวมันนี่
เขาให้ผม85ผมจะได้90
แต่ลูกมันนี่บ่
แต่แม่กับลูกแหละครับ
โอ้แม่กับลูกนี่เขาให้85
ครับ 85
แต่ว่าเจ้าของจะได้90
90ก็เขาว่าตามหลักมันก็พอซื้ออยู่
โอ้พอซื้ออยู่
ก็บ่กี่เดือนอยู่3 เดือนมันก็คลอดนะครับ
ก็ออกแล้วเนาะ
ผมก็ผสม1,000
บ่สม
ผมสมพริกแดงนะครับ
มันอยู่ในเฮานี่ฮอดปีแล้วไป
อะไร
นี่งัวนี่
งัวนี่ครับลูกมันก็10 ปี2 ปีนี่แหละครับ
ปีนึงเนาะ ผมมาอยู่ในเฮา2 ปี
2 ปี เพราะว่าลูกมันก็ปีนึงครับ
โอ้ซื้อมา30,000กว่าให้เขาให้80,000 90,000ก็มีกำไรอยู่50,000เนาะ
ครับ
โอ้50,000ก็พอเฮ็ดได้เนาะ
พอเฮ็ดอยู่ครับ
เออเอาเงินฝากธนาคารบ่ได้ดอกคน50,000ได้แม่นบ่
บ่ได้ละ
อันนี้มันยากแน่จักหน่อยก็เลี้ยงมันเนาะ
มากะบางคนเขาก็ว่ายันมันซนยันมันเอ็ด ยันมันเห็นในคนงัวคอยเลยเขาว่าเป็นของข่อยนะนะครับมันเอ็ดให้เจ้านั่นเอามาคืนโลด
ก็
ให้บาทออกบาท
ปลาดอกว่าทำส้นคนนั่น
ครับแต่มันไปแห้งงัวนี่ ไปแห้ง ไปบึ้มๆเลยล่ะบ่ย่านน้ำย่านหยังดอกบุเขาล้วนล่ะ งัวนี่
เฮาก็เลี้ยงอยู่แถวนี้แหละหม่องเลี้ยงเฮา
เลี้ยงอยู่นี่แหละครับ
หญ้าหลายเนาะ หญ้าหลายเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวนี้ผมว่าผมได้ซื้อแพงอยู่นี่ครับ
ซื้อมาหลายปานใดตัวนี้ดำดำดำ
นี่ผมซื้อมาได้2 เดือนนึงเดือนกว่าๆครับเดือนครึ่งนี่แหละ
ซื้อหลายปานใด
มันเป็นมาที่แรกมันเป็นเกียร์มันตายครับผมจนหายน้ำมันเหมือนกัน
มันเป็นหยัง
โอ้ย งัวโคกเพิ่นเอาขึ้นมาจากบ้านโพตะ
โอ้
มาผมมาบ่ทันจังมันเอางัวผมตากฝนไม่ตากแดด
มันถือฝนบ่
ที่ฝนมาเลยสั่นยกๆผม
โอ้มันไข่
มันใส่ลูกไผ่เลยบ่เอาผ้าเช็ดพอผ้าเช็ดมันอยากได้อย่างงัวตัวนี้
หลายปานใดบาทนี่ราคามัน
20,000
20,000แต่ยังน้อยกว่านี้อยู่แต่กี้นั่น
มันก็ได้เดือนนี้
โอ้ซื้อมาเดือนหนึงแล้ว
เดือนนึงน่ะผมก็ว่ามันแพงอยู่อีหลา
แพงบ่20,000ทำ
ผมได้ทราบผมนี่ว่าแพง
โอ้เขาไปเคยซื้อเนาะ
แพงก็ยาดอกอีพอจะข่อยมากเพราะว่าผมมันล้นน่ะแต่ก็มันกินนะดานเขาไปไล่ผมมันน่ะเห็นบ่
โอ้
บนหัวน่ะเขาเอาย้อมแดงนะ
20,000 20,000
เดี๋ยวนี้ผมเขาให้ผม
มันเป็นงัวพื้นเมือง
ซาวกับ2,000
ได้ก็ไล่2,000ล่ะ
แต่ว่ามันละว่าจะเอ็ดของข่อยเฉพาะว่าซั่น
โอ้
เขาว่าจังซี่ ถ้ามึงจะได้ค่าดอกมึงนะ กูให้แต่ว่ากูขอไว้ได้บ่ กูจะเอาตัวนั้นให้มึงเป็นเลี้ยงกับผัวมึงเลย
ตัวขาวนั่น
เอาตัวใหญ่กูจะเอาตัวน้อยว่ากูจะขายย้ำไหนกูก็จะขาย กูจะเอาตัวใหญ่ให้ ว่าจังซั่นมันก็ค้ำแล้วค้ำอีกกันแหละ
โอ้
มันก็ แต่ว่ากูว่ามันแพงตอนมึงซื้อมาน่ะ
มันก็มีกำไรตัวล่ะ
มีอยู่
แต่ว่า
ผมหันใจยากนั่นแหล้ว
มันซื้อแพงยังน้อยเนาะ
แต่ว่ากินยาก็กินหัวสั้นงอกๆคนว่าดึง
บ่
กินยาโคกเขา
กินยาดีได้งัวโคก เลี้ยงงัวซ้ำเวลาเลี้ยงง่ายเนาะ
ครับ
เฮาจะไปเลี้ยงแบบบักหูยาวๆแบบใหญ่ๆเนี่ยมันเปลืองเงินซื้อให้กินนะ
ซื้อให้กินแล้วครับ มันบอกงัวบ่เจ็บนะ
บ่ได้ขายแล้วไปล่ะ
โอ้ย ตายกินซื้อละ
เนาะ
ลูกก็จังมาจะใส่ลูกเพราะลูกคอเลยบัดนี้
บ่
ปันได้เฮีย
ปานได้เฮียงัวแดงเอาไปสม
ผมบ่ว่าให้เขาดอกว่าเงินเขา
เงินเขาเจ้าติ
บ่ว่าเขาอาบน้ำมันก็ยืนให้อาบอยู่อาบขึ้นรถนี่
โอ้ลึงคนอยู่คุณอยู่
โอ้ยจกดากจกก้นหลังว่าตอนนั้น
แต่ว่ามันหันในลูกเล่เนาะ
มันเล่นนี่เตี้ยมันคนละทาง
มันบ่มันทางเดียวกันเนาะ
มันจะจุดตัวคักได้ล่ะว่าลูกว่ามัน
เนาะ
ผู้ใด
โอ้ซ้ำนี่ก็พอเลี้ยงแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ มันฮ้อนนะ ผมคุมมัน
เอา มันงัวนี่มันฮ้อนแดดเนาะ แม่นบ่
มันฮ้อน มันฮ้อนแล้วมัน
มันอิ่มแล้วบ่แม่นบ่
ไปปั๊บมันก็นอนน้ำ เจ้าเบิ่งเลย
เอา สิเอาลงน้ำบ่เดี๋ยวนี้
บ่ลง ผมว่ามันซอด
โอ้ มันซอด มันนอนน้ำบ่แต่เก่าคือควายนี่บ่
ว่าอาบน้ำมันแหละ ยืนอยู่กลางวังน้ำท่วมคาง ยังบ่ปานงัวพญากอง งัวพญากองนอนอีเลยแหละ เพราะมันมุดน้ำ
ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ ขอบคุณหลาย สวัสดีครับ